เอาละครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะฮะ วันนี้ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนเข้าสู่ช่อง SalvoSaurus นะครับ แล้ววันนี้เราจะอยู่กันในคอนเทนต์ใหม่ของช่องผมนะครับ นั่นก็คือจะเป็นคอนเทนต์ที่ประมาณว่าเกี่ยวกับว่าผมจะมาเล่าเรื่องราวความเป็นมาเป็นไปประวัติความเป็นมาเป็นไปของไดโนเสาร์หรือสัตว์ดึกดำบรรพ์ชนิดต่างๆนะครับ ให้เพื่อนๆได้ฟังกันนะครับ ซึ่งก็จะเน้นไปที่ ไดโนเสาร์หรือสัตว์ดึกดำบรรพ์ในเกมต่างๆที่ผมเคยเล่นมานะครับ ให้เพื่อนๆได้รู้จักกับมันมากยิ่งขึ้น โดยตัวแรกที่ผมจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังเนี่ยก็คือเจ้านี่เลยครับ Deinosuchus นั่นเองนะครับ ซึ่งเจ้า Deinosuchus เนี่ยผมก็เคยเล่นไว้ในเกม The Isle หรือเกาะไดโนเสาร์นะครับ อ่ะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปฟังประวัติความเป็นมาเป็นไปของเจ้าตัวนี้กันเลยครับไป ก็สำหรับเรื่องราวของเจ้า Deinosuchus เนี่ยได้เริ่มต้นขึ้นในปีคศหนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ เมื่อมีนักบรรพชีวินวิทยากลุ่มหนึ่งได้ขุดพบซากฟอสซิลของสัตว์โบราณชนิดหนึ่งที่บริเวณรัฐนอร์ทแคโรไลนาประเทศสหรัฐอเมริกา แต่กว่าเจ้าซากฟอสซิลเนี่ยจะได้รับการศึกษาและตั้งชื่อให้ก็ปาเข้าไปในปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าหรืออีกกว่า ห้าสิบเก้า ปีต่อมาเลยทีเดียว ซึ่งชื่อที่ตั้งให้นั่นก็คือ Deinosuchus นั่นเอง และจากการศึกษาก็พบว่ามันเคยมีชีวิตอยู่ในช่วงปลายยุคครีเทเชียสหรือประมาณ แปดสิบสองถึงเจ็ดสิบห้า ล้านปีก่อน บริเวณประเทศสหรัฐอเมริกาและเม็กซิโกในปัจจุบัน โดยคาดว่ามันมีขนาดความยาวอยู่ที่ประมาณ สิบถึงสิบเอ็ด เมตรเลยทีเดียว ซึ่งลักษณะเด่นๆของมันก็คือมีหัวกะโหลกที่แผ่กว้าง แบน แถมตรงปลายมีโพรงจมูกขนาดใหญ่ ซึ่งเป็นลักษณะพิเศษเฉพาะตัวของมันเองอีกด้วย เจ้า Deinosuchus เนี่ยถูกจัดให้อยู่ในกลุ่มของจระเข้โบราณหรือครอโคไดเลีย และอยู่ในกลุ่มย่อยอัลลิเกเตอร์โบราณหรืออัลลิเกเตอร์ลอยเดียนะครับ เพราะเนื่องจากมันมีกะโหลกที่กว้างและแบนคล้ายกับอัลลิเกเตอร์ในปัจจุบันนั่นเอง และในปัจจุบันนะครับเราสามารถแบ่งสปีชีส์ของเจ้า Deinosuchus เนี่ยออกมาได้ถึง สาม สปีชีส์นั่นก็คือ หนึ่ง Deinosuchus hatcheri ซึ่งเป็นตัว holotype สอง Deinosuchus riograndensis และ สาม Deinosuchus swimmeri ซึ่งแต่ละสปีชีส์มีความแตกต่างกันยังไง ผมคงต้องเท้าความไปก่อนว่าในทวีปอเมริกาเหนือช่วงประมาณ แปดสิบสองถึงเจ็ดสิบห้า ล้านปีที่ผ่านมานั้น ได้ถูกแบ่งแยกออกเป็นสองฝั่งโดยทะเลตื้นที่ชื่อว่า Western Interior Seaway โดยแผ่นดินทางฝั่งซ้ายจะมีชื่อว่าลาลามีเดีย ส่วนแผ่นดินทางฝั่งขวาจะมีชื่อว่าแอปพาลาเชีย โดยแผ่นดินทางฝั่งซ้ายหรือฝั่งตะวันตกที่เรียกกันว่าลาลามีเดียนั้น เราจะสามารถเจอ Deinosuchus ได้อยู่ สอง สปีชีส์นั่นก็คือ หนึ่ง Deinosuchus hatcheri และ สอง Deinosuchus riograndensis ส่วนแผ่นดินทางฝั่งขวาหรือฝั่งตะวันออกที่เรียกกันว่าแอปพาลาเชียนั้นเราจะเจอ Deinosuchus ในสปีชีส์สวิมเมอรี่ และเนื่องจากไดโนซูคัสในแต่ละสปีชีส์นั้นอาศัยอยู่คนละฝั่งทะเล ก็ทำให้อาจจะมีการวิวัฒนาการที่ต่างกันออกไปบ้าง อย่างเช่นไดโนซูคัสสวิมเมอรี่นั้นจะมีฟันอยู่คนละตำแหน่งกับไดโนซูคัสริโอแกรนเดนซิสและมีขากรรไกรบนที่ยื่นออกมาน้อยกว่าเป็นต้น สำหรับเจ้าไดโนซูคัสนั้นถูกคาดว่ามันมีลักษณะการดำรงชีวิตคล้ายกับจระเข้ในปัจจุบัน นั่นก็คือมันจะแอบอยู่ใต้น้ำและซุ่มโจมตีไดโนเสาร์หรือเหยื่อของมันเวลามากินน้ำนั่นเอง โดยตัวที่โตเต็มวัยนั้น มันจะมีอายุอยู่ที่ สามสิบห้า ปี และบางทีมันอาจจะมีชีวิตยืนยาวมากกว่า ห้าสิบ ปีเลยทีเดียว โดยมีรายงานการศึกษาที่เคยพบร่องรอยของการกัดของไดโนซูคัสที่บริเวณกระดูกขาของดาอัลเบอร์โตซอรัส ซึ่งเป็นไทแรนโนซอร์ขนาดใหญ่ร่วมยุคสมัยของเจ้าไดโนซูคัสอีกด้วย ซึ่งก็หมายความว่าเจ้าไดโนซูคัสนั้นสามารถล่าเจ้าอัลเบอร์โตซอรัสซึ่งเป็นนักล่าขนาดใหญ่ร่วมยุคสมัยของมันได้เลยทีเดียว และสำหรับไดโนเสาร์ที่เคยอยู่ร่วมพื้นที่กับเจ้าไดโนซูคัสนั้น ก็มีฮาโดซอร์ชื่อดังอย่างเจ้าพาราซอโรโลฟัส หรือจะเป็นเซราทอปเซียนชื่อดังอีกตัวหนึ่งอย่างสไตลาโคซอรัส หรือจะเป็นนักล่าขนาดใหญ่อย่างเจ้าอัลเบอร์โตซอรัส กอโกซอรัส ไลโทแนก หรืออาจจะเป็นไดโนเสาร์โดเมียซอร์ ว่ากันว่าฉลาดที่สุดตัวหนึ่ง นั่นก็คือโทรดอนนั่นเอง เอาละครับ ก็จบกันลงไปแล้วนะครับสำหรับประวัติความเป็นมาเป็นไปของเจ้าไดโนซูคัสนะ ก็ถ้ามีข้อมูลตรงไหนผิดพลาดยังไงผมคงต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับ ส่วนใครที่ชื่นชอบแล้วก็อยากดูข้อมูลของเจ้าตัวอื่นๆต่อเนี่ย ก็รบกวนฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันในคลิปหน้าว่าจะเป็นคลิปอะไร สำหรับวันนี้ผมคงต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ